ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้พ่อแถน ไปเก็บมาแล้วนะทุกคน โอ้นี่ข้าวโพดนะ นี่ ฝักงามมากนะทุกคน นี่จะฝากไปให้มินน้อยนะคะ ฝากลุงพลป้าแตน แล้วก็มินน้อยโหมันเร็วมากมันเด็ดนะพ่อเนาะ แต่มันเป็น ข้าวโพดอันนั้นนะคะทุกคน เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวนะ นี่อาจจะกาบแคบไปนิดแต่มันอาจจะกาบเหลืองๆนิดนึงนะแต่ ไปกินแล้วอร่อยนิ่มนะคะทุกคน แต่ถ้าเป็นพันธุ์ หวานนี่มันจะ โอ้กินไม่ได้เลยถ้ากาบเหลืองแบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปส่งให้คุณนายเปลืองผักก่อนนี่นะคะ ฮะ ไว้ไงก็ได้ เอ้า เอายังไงเหรอ ภาพไปไหนเนี่ย <laughs> เอาข้าวโพดมาให้ เอาไปต้มกันกินที่นู่นนะ เอ้ยคุณนะเอาไปเบิ่งหมู่บ้านนี่เขียวๆอยู่ ไปมื้อนี้เอา ประกาศเลิกอีแล้วตัว ไหวเท่าไหร่ เรียบร้อยนะคะทุกคน
คนแล้วเล่าที่เขามาแหวง พอมีแสงกับแบงไปอยู่
ลุงยังมี อ่ะ
เอาขุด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 งานขุดมันเป็นงานของเรา
โอ้น้ำพวกเรา เอิ้นตัวซอยมาซอยอยู่ลุงเอ้ย โอ้เสียมซับป่ามาได้การเนาะ
มันต้อง วางกว่านี้ยังไง
มันรีบลงเนาะมันต้องทำกว้างๆขึ้นเนาะพี่ เราต้องทำให้กว้างหน่อยเหมือนหลุมทำ
พอดีมักโจกนะงัด
ฮะ
พอดีมักโจกพอดีมักเสียมขยันนี่
เออ
อ๋อมันอ่อนแล้ว
มันอ่อนเลย ดินอ่อนแล้วบางคนอ่อนแรง
เราจะเจอสมบัติแล้ว
อ้าวสมบัติมาบ่ สมบัติไม่มามาบ่ไม่มายังไม่มายังไม่เจอ
ยัง
แต่ว่าค่อยไปเจอมาแล้ว
อ๋อตัว
ไปเจอมาแล้ว
บ่แม่นธรรมดานะเนี่ย
บ่าวมืดเลือกถูก จุดขนาด
เดี๋ยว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 มี โอ้โหนี่ฆ่ากันตาย
อ๋อ
ไม่แอมแปะซื้อได้แล้วนะ
เขาไม่ได้ใช้เสียมแล้วบ่มือเขาไอ้นั่นนั้นบ่ โอ้จกเอาเนาะ
ดูเหงื่อก่อนดูเหงื่อ
ไม่หอดไปขุดหลุมมาเถอะนี่
สมัยก่อนเห็นหนังจีน
น้ำมืดเลยน้ำมืดเลย
ไม่หอดผู้ใดเป็นคนขุด
ก็แล้วแต่เพิ่นแล้ว
เนี่ย
ขุดนี่แล้วก็ประมาณอาทิตย์หนึงมันจะออกมาจากถ้ำมานี่
นี่
ไม่
เนี่ยคอยขุดดูมาดูทางนี้แม่พี่มาดูทางนี้งามมากเลยนี่
โอ้ อะไร
นี่มาดูทางนี้ดิสวย
บ่
นี่ไง
ทำทามาซอๆซื่อ
โอ้
ๆปล่อยขุดจน เลี้ยวบ่แล้วทำทามาซอๆเอาแหละคลิปหนึ่ง8 นาที
เดี๋ยว
มืดแห้งหรอ
กำลังเรียกกำลังเสริมอยู่กำลังเสริมกำลังมา
ทำทามาซอๆซื่อๆเอาเห็น
โอ้เป็นธรรมดาเนาะ
อืม
เออเพิ่น
ธรรมดา
เพิ่นเว้า
อืม โอ้
เนี่ยคนเฮ็ดในเบื้องนี่
เออเอาเฮ็ดไปเฮ็ดไป
มาจากไหนนะเมื่อกี้นี่ เมื่อนี้ล่ะลักลีอยู่จัก
เดี๋ยว
เป็นเดือนบ่
ไม่อาทิตย์แล้ว
เดี๋ยว
ขุดไปขุดปลูกบ่รู้แล้วเด้อ
ทีมงานนี้เสื้อส้มกับเสื้อแดง
มาเมื่อกลับไปรอบนี้แล้วเด้แอบพักจักเดือนอาทิตย์
บ่แม่นหามื้อได้วันอาทิตย์นึง
กินข้าวอยู่บ่จ๊ะ
กินอยู่
บอก <laughs> ใครอยู่ยังกินข้าวเอ็มไม่กินข้าวจะเป็นห่วง
ถ้าจะบ่เห็นข่อยกินข้าวข่อยไปลักกินเนาะ
บอกโอ้ เออมีเป็นเพื่อนถ้ากินข้าวอยู่ก็ไม่ห่วงเท่าไหร่แต่ถ้าไม่กินข้าวแล้วห่วง
โอ้ยบ่ได้จะอด
ถ้าผมถูกรางวัลที่หนึ่งปารีบอกไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันมีส่วน
โอ้
บุกแล้วเนี่ยไอ้แก้วน่ะ
ขายนะ
ไว้ละฝันบอก
เออก็เพิ่นฝันเนาะ
ตอนปูนี่ง่ายง่ายเนาะตอนคุดเนี่ยโอ้โห
โอ้เป็นหอดปลูกอยู่จำปาดงเอ๊ะดินก็แกนๆวะนี่
เนาะ
เอิ้นไปโคน้อย
คุด
ขุดหลุม
คุดหลุมไว้ท่าแล้วบ่มืด
ยัง
โอ้โห
เอิ้นไปโคน้อยเด้อ
โอ้โห
มันมีสรรพคุณ
มันบ่แม่นดินทรายสิเด้มันหินแห่อยู่บ้านน่ะนะ
อ่ะพ่อเปาตอนปลูกคือไม่ได้ปลูกเลิกนะว่าซั่น
เปียกเลย
โอ้อย่าดมอย่าอมอย่ามอง
นี่มาแล้วคุณ ผู้จัดการพนักงานมาเพิ่มอีก
โอ้พนักงานมาเพิ่มแล้ว
มันบ่แม่นพนักงาน
เป็นแอนขาเฮ้ย ไปเอาไปเอาโซเฟอร์สำรองมานำได้
เดี๋ยวเอานี่ขึ้นสิก่อน
เสียฟังหมดแล้วตอนนี้
ขึ้นสิก่อน
อ้าวเสียมห้างแล้ว
เตรียมห้างมืดแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
กูดิ้งวันบาด
คุดหน่อไม้นี่แบบนี้เนาะเว้ย
โอ้ยกูดิ้งวันนี่อีกวะดิเอาอีกจักต้นนี่บ่
ไป
เอา
คุดทั้งมวลนั่นนี่ติ
พอแล้ว
ตามใส่เสาไฟนะ เสาไฟของแท้รับประกันนี่
แอนบ่ ห้อยห้อย
ไม่พูดตามจะได้ ถ้าตามบ่ทัน
หักโปลงอยู่โถ
อ่ะพี่นายแอนอยู่แบบเมื่อกี้เนี่ยแบบแอน หาจะได้เนี่ย เออ
แดงมาเด้อ
แอนได้ไหม
พวกแดงมาแล้วพวกแดงเศร้ามาแล้วพวก ซับตัวเออเนินน่ะก็ซับ
เออ
บ่เห็นหากมัน บ่ตายดอก
เออ
จุกไว้เพิ่งจะมา
ที่ผมเบ่งข้าวมาเสื้อภาษาชนี้
เออก็เอิ้นมาเถอะแม่
จะแล้วแล้ว กำลังเติมมาจกไปจกมา
เออขึ้นได้ไม่ได้กันแล้วพี่นี้มาขึ้นเป็นตัวอย่างอะดิ เด้นี่หลุมนึงแล้ว พูนมันอยู่ข้างนั่นน่ะ
ไทยมายกขึ้นเลยเนี่ย
เออกันว่า
อ้าวไปเอารถไถมาดึงแล้ว
เออแล้วไป
ลุง
ยกจุ๊บ
เอารถไถมาดึงเลยบ่
เอาอ้อมเสร็จแล้วก็ดึงขึ้นเลย
ฮะ
เป็นผู้
ตายไปแล้ว
มันก็ตายแล้วลุงเหว
อ้อมเสร็จก็ดึงขึ้นแล้วเนาะ
โอ้ยออฟเช็คก็ง่ายเดี๋ยว
มีอ้อมเพราะมันอันนั้นสิก่อนนะ
พอนี่หมอขึ้นมาให้ตัวอ่อนไว้อะไรก็ได้เนี่ยหลุม
เออนี่ก็ใกล้แล้วนี่ใกล้แล้วเนี่ย
นี่หลุมข้างหน้าข้างหน้าเราขึ้น
เราขุดลงไปลึกๆเลยก็ชาร์จพื้นมัน
อ่ะทีมนี้มีทั้งส้มมีทั้งแดงมีทั้งฟ้านะคะทุกคน
แอนเด้อ เมื่อไรวะ เมื่อใช่ค่ะ มันทงเฉย
ฮะ
โอ้
กำลังที่ต้นนะ ปลูกเต็มกับปลา
ได้กับดักเลย
ซับต้นเนี่ย ซับเข้าไปพื้น
ตั้งเดียวก็ได้ตัวเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะมาบ้านเนาะ
ต้นนั้นน่ะเป็นตาออกแล้วต้นนั้น
เออมันออกแล้ว
สูงนิดหน่อยพี่หนัก ก็ล่มไม่ได้นี่
นานๆที่ป้าจะได้ออกกำลังกาย
แล้วปล่อยให้มันใหญ่ บ่มาแต่ปีแรก
มันก็เลิกมาแม่
เออมาช่วยแล้วนะคะพี่ แสนฮะ ใกล้จะได้แล้วใกล้จะได้
เฮ็ดหยัง
โอเคนะคะ เราก็รอลุ้นนะคะ ตอนขึ้นก็แล้วกัน แต่ตอนนี้ก็ใกล้ละใกล้ เห็นความจริงแล้ว
อ้าวล่มแล้ว